สวัสดีครับ ผมเต้ชอบเข้าป่าครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาในป่านะครับ หลังฝนตกตอนเช้านะครับ ก็จะ ตั้งใจนะครับว่าจะเข้ามาดูสำรวจดูป่านะครับ ว่า ไอปีนี้นะครับเห็ดออกแล้วหรือยังนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ เคยมาหาอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ พาคนดูทุกคนนะครับ มา กินข้าวอยู่กลางป่านะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมได้พา
สวัสดีจ้าสาวญ้อพาเลาะจ้าพี่น้องเอ้ย
นี่ วันนี้ก็พาสาวญ้อพาเลาะมาเชือดอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
กลางป่าเขาคือเก่า
วันนี้เราเข้ามาก็จะอยู่ในช่วงที่ ฝนตกพอดีนะ
แมน
ถ้าฝนตกหนักละอันดับแรกก็คือต้องหาเพิงถ้ำนะครับ หลบฝนอยู่นะครับ ก็คือ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะตกนะ เมื่อเช้าแดดออกนะครับ แต่พอเข้ามาอีกก็คือเริ่มตกอีกแล้วนะครับ ก็เลยว่า จะ ได้ว่าจะย่างไอ้ซี่โครงหมูนะครับนำมาจากบ้านนะ ก็จะกินข้าวแต่ว่าน่าจะก่อไฟลำบากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาสถานที่นะครับ กินข้าวกันดีกว่านะครับผม ไป ก็นะครับ ผมว่าน่าจะเลือกสถานที่บริเวณนี้นะครับ ในการ กินข้าววันนี้นะครับผม ก็ที่ผมเลือกสถานที่นี้ก็คือเขามีเพิงถ้ำนะครับ คือถ้าฝนตกก็คือเราสามารถขึ้นไปหลบบนเพิงถ้ำได้นะครับ ก็ถ้าไปที่อื่นอาจจะไกลนะครับ ก็เลยว่าจะขอเลือกสถานที่แห่งนี้นะครับ ในการ ก่อไฟนะครับ ก็อยู่ริมห้วยเลยนะครับ นี่ เห็นไหม น้ำตกพอดีเลยนะครับ สวยมากนะครับวันนี้นะ หลังฝนตกอะไรก็สวยไปหมดนะครับ นี่ โอ้ เห็นไหม นี่ อย่างสวยเลยนะครับผม มา สาวญ้อเรามาก่อไฟดีกว่า ไป
ก่อไฟกันเลย
เดี๋ยวลองข้ามไปฝั่งโน้นดูดิมีฟืนไหม เราข้ามไปฝั่งโน้นเลย
มันจะบ่มีแล้วเพราะมันอยากชื้นอยู่ได้
เดี๋ยวเรามาหาฝั่งนี้ดูแล้วมาดูเดี๋ยวเราค่อย ฝั่งนี้ต้นอีลอกป่าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ โห เห็นไหมโอ้ ฝั่งนี้ก็ได้นะสาวเนาะ ฝั่งนี้ก็เป๊ะอยู่นะ ข้างบนก็คือเป็น หน้าผาหินนะ โอ้แต่ว่าน้ำ ใสเลยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม เราตั้งแคมป์ตรงนี้ไหมมันลงไปน้ำใกล้นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปหาฟืนที่ยังพอก่อไฟได้นะครับเดี๋ยวเรามา กินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้นะ ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้อง ถือว่าก่อไฟยากมากนะครับเวลา หน้าฝนนะครับเวลาคือป่ามีความชื้นนะครับแล้วก็ เชื้อเพลิงของเราก็มีความชื้นไปด้วยนะครับก็ถ้าเราอยากจะก่อนะครับก็คือต้องหากิ่งไม้เล็กๆนะครับผมมาสุมก่อนนะครับแล้วก็ เอาฟืนท่อนใหญ่นะครับมา ให้มาเผาก่อนนะครับให้เขามีความแห้งนะครับแล้วมันก็จะติดนะก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้เห็นไหม
ไฟกำลังติดเลย
นี่ครับผม เราน่าจะย่างริมลำธารนะครับกลางป่า นี่ ประมาณนี้นะครับ
สอง
ป่าชุ่มชื้นมากครับต้นไม้ก็คือเขียวไปหมดเลยนะครับ
<laughs>
นี่นะครับผมก็ เราได้ย่าง ก่อไฟเสร็จแล้วนะต่อไปก็จะให้สาวญ้อนะครับทำการหมักหมูเนาะ
ก็คือเมนูจะเป็นไอกระดูกหมูย่างนะคะพี่น้อง
เป็น
แมนนี่ค่ะ ที่
ซี่โครงหมูย่างนะครับ
แมนค่ะที่สยอเตรียมมาสยอกะ บ่ได้เตรียมมานี่จ้ะ กระดูกหมูเนาะแล้วก็ง่ายๆคือรสดี เตรียมเอามาจากบ้าน เครื่องปรุงก็ยังบ่มีอย่างหลายกะใส่แค่รสดีพี่น้องเอ้ย เตรียมเข้าไป กินแบบง่ายๆ ทีแรกก็ว่าจะเข้ามาหาเห็ดผัดบ่มีนะพี่น้อง ก็เลยอันนี้กันไว้ ไป ใส่หลายกะนัวหลายแซ่บหลาย หมูก็คือเตรียมมาจากบ้านหมูนะ คือเอามาเยอะอยู่แต่ทีนี้ก็เลยแบ่งออก ยันมันหลายโพดนะพี่น้องว่า
ไป
แบบสองคน
เอาของไม้เลย รู้สึกว่าฝนกำลังสิมา
เนาะคุณเจเนาะฝนมันกำลังจะตกแล้วเด้ ทำไม้ก่อน
โอ้
เยอะอยู่นะ ก็ พอแล้ว
ไปมัดเอาไปย่างวันนี้หิวข้าวอะไร
เนาะ กินข้าวแล้วเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้ามานะ น้องเอ้ย
ไปใช่เนาะ
เรียบร้อยนี่จ้านี่แต่ใส่ยอกะสิไปย่าง ขอจังขอที่ไฟเขาก่อไว้เด้อพี่น้อง
อ้าวเอาเลย
หลังจากที่เขาเสียบหมูใส่ไม้ปิ้งที่ไปหามาแล้วเนาะเอามาย่างเลย ไป ไฟกำลังกล้าพอดีพี่น้องเอ้ย
ฝนก็กำลังรินเลย
เนาะแมน
ไป
ฝนกำลังริน มันก็เลยแบบอากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะมันบ่มีแดดแต่ว่า มันก็อบอ้าวอยู่เลยพี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วได้ น้องเอ้ย ใส่ย่อย่างหมูสะก้อน โอ้ ฝนตกดีเลยโอ้ลม
ฝน
อ๋อลมฝน
รินแล้ว
เนาะฝนรินแล้ว
ไป เดี๋ยว ได้ย่างหมูก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมากินข้าวนำกันมัน
แม่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ย่อย่างหมูกันเด้อ
เออ
เดี๋ยว อืม
ระหว่างที่นะครับเรารอหมูเราสุกนะครับผมก็นั่ง ชม เสียงนกนะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับผม นี่ก็ให้สาวญ้อนะครับ ดูแลเรื่อง ย่างหมูไปนะครับแต่ว่า เราก็นั่งเสพบรรยากาศนะครับของธรรมชาตินะครับ ที่มีความเงียบมีความสงบนะครับผม ก็วิวก็สวยมากเลยนะ ลำธารนะครับต้นไม้นะครับ นี่ครับผม โอ้ สวยมากนะครับ เป็นไงสาวญ้อหมูแล้วใกล้สุกยัง
ใกล้สุกแล้วคุณเต้เนี่ย เหลืองอลามนี
นี่ ไหน นี่
่เห็นบ่
โอ้
น่ากินมากเลยเด้
โอ้ นี่
อย่างสักหน่อยก่อน เพราะว่า มันสุกยังบ่ทั่วกัน
นี่เหลือนี่ เหลือของนี่สาวญ้อ
เหลือแต่ทางเทิงเนาะ
ถอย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  เดี๋ยวถอยไป
ถอยลงมา มาต้อง ให้สุก ทั่วกันเบิดได้
ถอยไปอีก นั่นละ
เข้าก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
มันไม่ไหม
ไหม้
นี่
นี่ มันจะเป็นเกรียม มันไหม้มันสิบ่แซ่บ
บรรยากาศวิวหลักล้านนะครับอยู่กลางป่าเงียบ
เนาะ กลางป่า
ฝนก็ตกเนาะโอ้
แม่น ตกลีลินไปปล่อย พอดีใกล้น้ำใกล้ห้วยพอดี อากาศก็ดีดี
หลังจากที่เราได้ย่างหมูเสร็จนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มากินข้าวด้วยกันกับผมนะครับ นี่ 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 วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ บรรยากาศข้างหลังของเราก็คือเป็นลำธารน้ำตกนะครับแล้วก็ กินข้าวอยู่บ้านนะมันไม่อร่อยนะครับก็เลยมาหากินกลางป่าดีกว่านะครับอยากจะเอาความสวยงามของป่านะครับให้คนที่ติดตามนะครับได้ดูนะครับว่าบรรยากาศป่าตัวนี้มันดีขนาดไหนนะครับผม ไปครับวันนี้ก็มากินข้าวสายๆด้วยกันนะครับ หิวมากแล้วครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ กับข้าวของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นซี่โครงหมูนะครับที่นำมาจากบ้านนะนี่ เป็นไง แซ่บบ่สาวญ้อ
แซ่บ สาวญ้อหิวข้าวสาวญ้อก็เลยกินก่อนคุณเต้แล้ว
นี่ นี่
เพราะว่า ย่างหมูสูตรสาวญ้อค่ะแซ่บแซ่บ ต้องกินตอนฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวกับแจ่วที่สาวญ้อตำมาแต่เฮือน เพราะว่าเป็นอย่างสูตรสาวญ้อคือต้องกินหมูแบบตอน ที่เฮาย่างใหม่ๆมันสิหอมแล้วมันกะสิแซ่บพี่น้องเอ้ยมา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 กินข้าวกับสาวญ้อเด้อพี่น้อง
ครับผมตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะรีบออกจากป่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าฝนจะไม่หยุดสักทีนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บของแล้วก็เราก็จะขอตัวนะครับ เดินออกจากป่าเลยนะครับ ผม เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่ดูมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเก็บของเก็บสัมภาระนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกจากป่านะครับ ผม วิวที่นี่นะครับ ไม่อยากจะกลับเลยนะครับ แต่ว่า มีความเย็นสบายมากเลยนะครับ คลิปนี้เราก็ได้เดินทางออกมาที่จอดรถของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูผมมาจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเสมอมานะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมก็คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปที่ไหนนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมก็อีกอย่างนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube นะครับ สาวญ้อพาเลาะให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้สาวญ้อนะครับผมเพราะว่าสาวญ้อต้องการให้ผ่านกฎของ YouTube นะครับผมก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับผม
เนาะพี่น้องเอ๋ย
ยังไงก็ฝากเข้าไปรับชมนะครับ ผลงานของสาวญ้อพาเลาะด้วยนะครับผมเราสองคนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกเม้นท์ทุกกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับ
ไปจ้า ฝนสิมาแล้ว